ซาร่า คาซิงกินี สมัยเป็นเน็ตไอดอล ต้องบอกว่าหากย้อนเวลากลับไปเมื่อ 8 ปีก่อน สาวซาร่านั้นคือเน็ตไอดอลที่ถูกพูดถึงมากคนหนึ่ง เพราะณเวลานั้นสาวซาร่าสวยและน่ารักมากๆ จนขึ้นเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน เรื่องความน่ารักและเจ้าเสน่ห์ซาร่ามักจะถูกพูดถึงเสมอ โดยหากย้อนเวลากลับไปซาร่าถือเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังคนหนึ่ง ซึ่งเธอมีแฟนคลับติดตามไม่น้อย จนช่วงหลังมีโอกาสได้ทำงานในวงการบันเทิง และด้วยความที่เธอหน้าตาน่ารักเหมือนตุ๊กตา ทำให้ช่วงนั้นถือเป็นคนดังที่หลายคนอยากเข้าไปทำความรู้จักที่สุดเลยล่ะค่ะ